สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่อง ที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวกรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Star นะคะ มีใครโดนเทหรือมีใครมีความหวังในความสัมพันธ์ไหม ไพ่ Strength นะคะ สี่ถ้วย <laughs> มีคนโดนเทจริงๆด้วย และเป็นไพ่สองดาบนะคะ อาจจะมีคนโดนบล็อกด้วยซ้ำไปนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะมีคนเขาเรียกว่ามีความต่างกันมากๆนะคะ ต่างด้วยอายุต่างด้วยศาสนาวัฒนธรรมประเพณี นิสัยนะคะ หรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะที่ต่างกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไมรู้สึกว่าชาวกรกฎบางคนนะบางคนบางความสัมพันธ์บางเคสนะคะ อาจจะเป็นกรณีที่ ไม่ถูกเลือก หรือความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์นะคะ อยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจ เราอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ อยากให้เขาทำแบบนั้นทำแบบนี้ แต่เขาก็ไม่เคยที่จะได้ดั่งใจเราเลยสักอย่าง นะคะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องการที่จะ ควบคุม control คู่ประมาณนี้ก็ได้ถ้าหากว่าชาวกรกฎเป็นผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะควบคุม control เขาอาจจะแบบเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คือในตอนแรกๆอ่ะเขาก็ยอมดีหรอกนะคะแต่พอนานๆไปอ่ะสิงโตยังไงก็เป็นสิงโตยังไงก็เป็นเจ้าป่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ โดนกักขังนะคะเขาต้องการอิสระนะคะเขาอาจจะแบบหายไปเลยแบบบล็อกแบบเท ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับวนไปเวียนมาในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะสามารถที่จะซักคลิปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์บรรยากาศในความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่1ดาบนะคะ5เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามีคนงอนมีคนโดนเทนะคะก็จะมีคนง้อในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีคนตามตื้อตามง้อแหละนะไพ่ The Lover นะคะ โอเคนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะดีลกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไม่รู้สึกว่าอย่างที่ไม่บอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะก็ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆแน่นอนค่ะ ว่า มันจะยังไปไปกลับๆอยู่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังไม่จบ นะคะ ยังมีคนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายที่ต้องประคับประคอง อยู่ นะคะเป็นฝ่ายที่เฝ้าระวังเฝ้ามองคอย support คอยช่วยเหลือ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับก็ยังคงไปไปกลับกลับเปลี่ยนกันงอนเปลี่ยนกันง้ออยู่แบบนั้นเหนื่อยนะคะเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะอยู่นิ่งๆแล้ว เริ่มที่จะลดความสำคัญลงแล้วเพราะว่า มันเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะเป็นไพ่ของคนที่ พยายามประคองอะทั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันพร้อมที่จะหลุดมือตลอดเวลา นะคะเพราะว่าประคองคนเดียวไง พอประคองคนเดียวมันไม่มั่นคงไงคะ แล้วไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ The Lover ดังนั้นถ้าหากว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third นะคะความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็ยังไม่จบ นะคะมันยังไม่จบยังตัดไม่ขาดไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจก็ยังคงไม่ได้ดั่งใจอยู่เหมือนเดิม นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวกรกฎก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ชาวกรกฎคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขามาดูกัน 9ถ้วยนะคะ คุณน่าจะดีลกับตัวพ่อเนาะ ตัวเติร์ดตัวตึงนะคะ ตัวโต๊ะตัวตึง <laughs> ตัวเต็ง นะคะ เขาไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะคะ ไพ่5ถ้วยนะคะ เขาน่าจะทำให้คุณผิดหวังหลายครั้ง1เหรียญนะคะ แต่คุณก็มองว่าเขาก็เป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่งในชีวิตอะ ดียังไงคะ ดีที่ทำให้คุณผิดหวังทุกครั้งอะเหรอ7ถ้วยนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างกับเขา คุณคิดว่าผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะ มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่คอยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคนคนนี้มาตลอด คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ตรงสเปค ตรงใจ ตรงเส้นคุณทุกอย่างนะคะ แต่ ก็เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน มีตลอดไม่เคยขาดค่ะ ไม่เคยขาด ไม่ว่าเขาจะพูดกับคุณแบบไหน ไม่บอกได้เลยว่าหน้าไพ่บอกว่าเขา เชื่อได้แค่ 10% เขาบอกว่าโอ๊ยเขารักคุณเขามีคุณคนเดียวเขาไม่เคยมีใครเขาไม่มีใครเขาเลิกไปหมดแล้ว เชื่อได้แค่ 10% นะคะ 10% เท่านั้นนะคะที่เหลือยังอยู่นะคะไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนตัวเองด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นแบบนี้ของเขามาตั้งนานแล้ว แล้วคุณเพิ่งเข้ามาในชีวิตเขาแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีทำไมเขาจะต้องเปลี่ยน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนที่ชาวกรกฎคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวกรกฎนะคะ3เหรียญค่ะ เขาก็ยังอยากคุยกับคุณอยู่นะคะ วิวนะคะแต่บางครั้งบางทีมันก็แล้วแต่อารมณ์เขาอะคนคนนี้ไปไปกลับกลับเอาแน่เอานอนไม่ได้เดาใจไม่ถูกนะคะไพ่อัศวินเหรียญบางครั้งก็นิ่งนะคะ High Priest นะคะ โอเคชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนที่คุณคิดถึงอยู่เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณเขาคิดว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเก็บไว้เป็นคนหนึ่งที่อยากจะคีปไว้ในชีวิตไม่อยากที่จะปล่อยไป อาจคือมันเป็นไพ่เหรียญขึ้นมามีไพ่3เหรียญมีไพ่อัศวินถือเหรียญอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องราวของการงานการดีลงาน connection ที่ดี นะคะซึ่ง สำหรับเขามันคือประโยชน์มันคือสิ่งที่เขาจะได้รับจากคุณแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ ไม่อยากจะเสียตรงนี้ไปอะค่ะแต่ถามว่าเขารักคุณไหมมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยไม่รู้สึกว่าเขาน่าจะอยู่ด้วยผลประโยชน์มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นไม่ แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะชาวกรกฎในอนาคตไม่รู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะถ้าหากว่าคนคนนี้ทำให้คุณผิดหวังหลายๆครั้งอ่ะไม่รู้สึกว่าคุณเปิดใจได้นะ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Hierophant ไพ่พระขึ้นนะคะพร้อมกับไพ่ความยุติธรรมด้วยและโอกาสใหม่ๆไพ่อัศวินถือไม้เท้าชาวราศีพฤษภชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าในอนาคตจะมีคนใหม่ new brand เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแล้วคุณจะชั่งใจแล้วแหละคุณจะเมื่อมีตัวเลือกใหม่เข้ามาคุณจะเริ่มที่จะชั่งใจเริ่มที่จะคิดแล้วล่ะค่ะว่า เราควรจะปล่อยความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ที่อยู่กับตัวเราแบบนี้ไปได้แล้วหรือยังแล้วเปิดใจให้กับคนใหม่ได้แล้วหรือยังคุณจะเกิดการเปรียบเทียบได้ค่ะว่าคนที่เข้ามา ความจริงใจ กับ การที่อยู่ด้วยผลประโยชน์ หรือความรู้สึกของคุณที่มีต่ออีกฝ่ายหนึ่ง กับคนที่เข้ามาที่เขาพยายามทำดีกับเราเอาชนะใจเรากับคนเก่าที่อยู่ในความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วไม่เคยทำให้คุณ ได้นอนหลับฝันดีเลยสักวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นแบบไหนไม่รู้สึกว่าจะเกิดการชั่งน้ำหนักทั้งสองฝั่งเกิดขึ้นคุณจะ ยังไม่ถึงกับขั้นตัดสินใจอะค่ะแต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบ ทำให้เราได้คิดอะค่ะประมาณนั้น แล้วก็คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่เงียบๆนะคะแบบขอคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ดีแต่ไม่รู้สึกว่าตามหน้าไพ่แนวโน้มน่าจะเป็นการ move on มากกว่านะคะเพราะว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วคนที่เข้ามานั้นก็น่าจะโปรไฟล์ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะน่าจะเป็นคนดีคนหนึ่งแหละมีไพ่พระขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะขอคำแนะนำค่ะ เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย The Fool นะคะและเป็นไพ่เด็กถือถ้วยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ทาโร่บอกว่าให้ปล่อย นะคะให้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ การอยู่ตรงนี้ แล้ว คุณมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์เลยกับคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยพูดคุย เคยวางแผนอนาคตกันไปไกลมากมายขนาดไหนแต่ณปัจจุบันเนี้ยภาพนั้นน่ะมันริบหรี่เหลือเกินน่ะแล้วมันมองแล้วว่า มันไปไม่ถึงแน่ๆเพราะคนนี้ไม่สามารถที่จะพาเราไปถึงจุดๆนั้น ตามคำพูดภาพวาดภาพฝันที่เขาแบบ ให้เราจินตนาการได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยไป โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ รอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัศวินถือถ้วยเด็กถือไม้เท้านะคะ ไม่รู้สึกว่าอนาคตที่ไกล อนาคตที่ดี คนที่ดี คนที่พร้อมที่จะ offer ความสุขให้กับคุณยังมีนะคะ ดังนั้นปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อย่าขังตัวเองไว้กับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ